นี่เราก็อยู่กับอาจารย์ดานะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานนะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปนะนั่งข้างซูนี่นั่งข้างซูนี่ซูมา ข้างดานี่ข้างดาอ่ะ เลถือก่อนรีวิวเลให้หน่อย มาซูมา อ๋อนั่งไม่ได้นั่งลงนั่งลงนั่งลงอ๋อนั่งลงนั่งลงนั่งลง อันนี้ก็ทักทาย FC หน่อยดิ บอกว่าอะไรเสื้อตัวเนี้ยไม่ขายใช่ไหมเขาถามหากันแบบ ระดมเลยเท่าไหร่7 ล้านกว่าวิวอ่ะใช่ไหม
ใช่
แล้วเอาไงดีทีเนี้ยขายก็ไม่ขาย ถ้าขาย
เดี๋ยวผมแจกกันแล้วกัน
แจกไหนไหนใน YouTube ด้วยนะ
นะ
ถ้าใครติดตามเราก็จะเอาคลิปลงเอาคลิปนี้ลงใน YouTube ใช่ป่ะ แล้วทีนี้เราก็ถ้าใครติดตามคอมเมนต์ไว้นะใช่ไหม
นะครับ
เราก็แจกเลยใช่ไหมไม่ขายนะ
ไม่ขาย
มีคนขอซื้อ 3,000 เลยเนี่ยนะ
ไม่ขายแจกเลย
แจกเลยนะ โอเค ก็แจกเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็ห่างหายไปนานเลยตั้งแต่อยู่นู้นการเลยไม่ได้ลงคลิปเลยก็พอดีว่า
<laughs> อ๋อ อุตส่าห์เก็บไว้อย่างดีเนี่ย ถนอมมากนะ รักยิ่งกว่าเมียเลย
<laughs> รักพูดไอ้นี่ดีกว่าเผื่อมี FC เป็นเขมรพูดเป็นภาษาเขมรด้วยว่าสมมุติว่าถ้าใครอยากได้เสื้อตัวนี้ ก็ให้ติดตามใน YouTube ด้วยคลิปนี้ใน YouTube ด้วยเป็นเขมรนะเป็นเขมรนะ
<laughs> พอได้หน่อย
เอาดิ
วันนาจอกบานเอานี่ก็ มะติงกันเด้อ
ไอ
จำยมตั้งเจดอ่อย
้ ใช่ป่ะ แจ๋ว เดี๋ยวเราก็จะลงคลิปแล้วก็ใครติดตามก็นะแจกเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าใจดีก็ส่งอะไรให้ลุงหน่อยนะเหล้าลุงชอบเหล้า <laughs> ลุงดาชอบเหล้าอ่ะ รีวิวขนมหน่อย นั่งข้างนี่ก็ได้นั่งข้างกันนั่งนี่นะนั่งอ่ะ กินชิมโอเคนะพี่ดาลองชิมเลที่เขาแถมให้มาอร่อยป่ะ รีวิวเลให้หน่อย ให้นี่กินด้วย ซื้ออะไรชูเหรอ กินด้วยกินด้วยกินด้วย โอเคอ่ะ แล้วก็พี่ดาเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพี่ดาพูดตามผมนะพี่ดาถือไว้ ชูถือนี้ไว้ชูถือนี้ไว้ แล้วก็พูดตามผมนะอย่าเพิ่งเปิดนะ พี่ดาก็พูดตามผมบอกว่ารีวิว
รีวิว
ขนม
ขนม
เลครับ
เลนะครับ
เอานะ โอเคเดี๋ยวพอพี่ดาพูดแล้วก็เดี๋ยวเปิดนะ โอเค วันนี้จะมีรีวิวขนมเลครับ โอเคไหม
รีวิวขนมเลนะครับ
พูดภาษาเขมรด้วย
แนะนำรีวิว นมเลเด้อ
เอ้ยแจ๋วอ้าวเปิดกินพร้อมกัน 1 2 3 เฮ้ย เฮ้ย ร้องไว้เลย เฮ้ย ไอ้ชู เฮ้ย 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 ร้อง เฮ้ย เก็บขนมก่อน เก็บขนมก่อน โอ้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหม ร้องไว้เลยอะ โอ้
ใจหมด
เออ
ไอ้เนี่ยตีลังกา
ตี ร้องไว้เลยอะ โอเค ก็บ๊ายบาย FC ก่อน ก็เดี๋ยวไปลงคลิปแล้วก็ใน YouTube เนาะ ติดตามใน YouTube เรา เราจะได้แบบมีผู้ติดตามเพิ่มด้วยเนาะ
เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแจกเสื้อก่อน
เออ โอเค